สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุกันสู่คนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันตอนเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเฮ็ดเวียกแต่เช้าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินมื้อนี้ก็เลยว่าจะเฮ็ดอ่า นั่งอ่ามื้อนี้ พ่อใหญ่อ่า ลุงนิกลุงนิก <laughs> ลุงนิกไปอันนั้นไปรดน้ำหน้าบ้านต้นรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านให้แต่เช้าเนาะกำลังสิเฮ็ดกับข้าวให้นางเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิกินอ่าครัวซองกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องอ่า <laughs> บางคนเพิ่นเนี่ยอยากมีแฟนฝรั่งอยากได้สามีฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือความคิดของอันนะ แฟนสามีฝรั่งเราต้องขยันแล้วก็ซื่อสัตย์อดทนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่อันบ่ฮู้คนอื่นคือกันเนาะค่ะว่าเขาเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่า ของอ่าแฟนฝรั่งของอันคือนางบ่รวยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราสร้างเราหามาซุอย่างด้วยกันทุกบาททุกสตางค์เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งวิดีโออันอาจจะเข้าใจว่าสามีอันรวยสามีอันมีเงินมาสร้างบ้านสร้างนั่นให้เนาะค่ะบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ฝรั่งบ่มีก็มีคือกันค่ะพี่น้อง ฝรั่งบ่มีก็มีคือกัน แต่ว่า อ่า เห็นเบิ่งเบิ่งวิดีโออันอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็สิไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้บ่แม่นว่าอันบ่เฮ็ดงานเด้ค่ะ แต่อันน่ะอันก็เฮ็ดงานเป็นบางเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็สะสมเก็บนิดเก็บหน่อยมาสร้างบ้านกัน บ่แม่นว่าสามีอันรวยล่ะ มีเงินมาสร้างบ้านมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เงินเฮามาสร้างบ้านก็หมดแล้วค่ะพี่น้องต้องหาเงินใส่ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะบ่แม่นว่าฝรั่งสิรวยซุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็เฮาก็ต้องขยันอดทนนำอย่าขี้คร้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ สามีฝรั่งที่อากาศสิยากยากเด้อค่ะพี่น้องบ่คือสามีคนไทย ตื่นเช้ามาฉันสิกินอันนั้นฉันสิเฮ็ดเฮ็ดจั่งซั้นฉันสิเฮ็ดจั่งซี้ต้องเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารให้เรียบร้อยเนาะแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยนี่มื้อใดอันยุ่งอีหลีอันก็สิบอกสามีว่าบอกนางว่า เฮ็ดเอาเองเด้อมื้อนี้ฉันเหนื่อยฉันยุ่งเนาะเพราะว่ามาอยู่บ้านอันก็เฮ็ดงานหลายเนาะค่ะให้สิเฮ็ดงานบ้านให้สิอ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังแบบนี้เนาะค่ะทำความสะอาดสะอาดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดซุอย่างสากกระเบือยันเรือรบค่ะพี่น้อง จูจีจุกจีค่ะสามีฝรั่งบ่คือ แต่สามีคนไทยก็อาจจะเป็นบางคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันขออนุญาต เฮ็ดกับข้าวไปให้นางนำเนาะ เพราะว่านางอาจจะหิวข้าวแล้วเนาะ นาง ดีว่านางอัน เป็นยังนิกนางไปอันนั้น เออเขาเอิ้นนางลุงลุงนิกแล้วกัน นางไปหดต้นนาต้นไม้ให้แต่เช้าเนาะ มื้อนี้ไข่เหลือหน่วยเดียวสิทอดไข่ให้เพิ่นค่ะพี่น้อง ทอดไข่ให้ลุงนิกเนาะ ทอดไข่ให้ลุงนิกอันนี้ต้มต้มโครงกระดูกให้ ต้มโครงกระดูกให้น้องหมาสามตัวเนาะ <laughs> ลงคงกระโดด กะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ็ดกับข้าวให้หมาก่อนอันดับแรก <laughs> คนกินที่หลังค่ะพี่น้อง คือกำลังเฮ็ดแล้วล่ะ อันเป็น กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านแล้วอันก็ไปโหดผักหลังบ้านผู้ใหญ่นี่ก็ตื่นไปไปโหดต้นไม้หน้าบ้านให้แต่หลังบ้านข้างนอกน่ะบ่ทันได้โหดอยู่ค่ะพี่น้อง งานหลายอีหลีแต่ละมื้อเฮ็ดบ่ทันเนาะแต่คันมื้อใดมีนัดไปหาหมู่อ่ะก็หมดมื้อเลยคือเฮาบ่ บ่มีอ่ามีเวลาทำอ่าทำงานบ้านทำงานหยังแบบนี้ข้างในเนาะ ขออนุญาตถอดค่ะ ถอดค่ะโอ้ยลมที่แห้งกับอีพ่ออีแม่ไฟ ปิดแล้วนั่นก็ค่ะพี่น้อง วาสนาของไผของมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้สามีอ่าสามีรวยเนาะค่ะพี่น้องแต่ของอันน่ะน่าก็ ก็คือว่าเป็นคนเฮ็ดงานธรรมดานั่นแหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดงาน สร้างเนื้อสร้างโตนำกันเนาะแต่หลายคนสิเข้าใจว่าสามีรวยสามีมีเงินจังซั่นจังซี้บ่แม่นค่ะบ่แม่นครูอันบ่คือคนอื่นค่ะ ครูอันบ่คือคนอื่นเนาะค่ะเนาะ แฟนอันนั่งก็มีแต่ก่อนเนาะมีบริษัทมีบริษัทมีอพาร์ตบอกอพาร์ตเมนต์พ่ออ่านางเลิกกับแฟนแม่นบ่ค่ะ อ่าเลิกเลิกกับแฟนไปก็ ทุกอย่างก็ต้อง ก็ต้องขายก็ต้องอ่าจ่ายให้เขาหมดเนาะเพราะว่ากฎหมายสวิสน่ะก็คือว่า จังใดเขาก็ต้องเลือกผู้หญิงก่อน ก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดอกเลี้ยงดูค่าค่าดูแลลูกค่าอะไรต่ออะไรเนาะคือเลิกกันนางก็บ่มีหยังพอบาท มีอันนั้นอันเดียวนะคะพี่น้องติดโตมา เพราะว่า อ่าเฮาหาเงินสุบาทสุสตังค์นำซอยกันนำกัน แต่ทุกคนจะเข้าใจว่าผู้ใหญ่นิกมีเงินผู้ใหญ่นิกมีเงินบ่แม่นเด้อค่ะความจริงบ่แม่นค่ะพี่น้องอันหาเงินจะว่าเหนื่อยพุ่นแหละจะค่อยสิได้บาทแต่ละบาทแต่ละสตางค์จะค่อยสิบอกว่าอันบอกคนไทยที่บอกว่าโอ้ยอยากได้ผัวฝรั่งเด้จังซั่นจังซี้ โอ้ยเจ้าทนความลำบากความคันไปอยู่บ้านเขาทนความลำบากความเหงาความหนาวเหน็บได้บ่ค่ะ หรือว่าซั่นก็บางคนก็ต้องไปหาเฮ็ดงานเลี้ยงสามีฝรั่งอยู่พุ่นก็มีเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนมากเวลาคนอ่า คนลงในโลกโซเชียลส่วนมากก็สิลงแต่แบบว่าอ่า อ่าลงแบบว่า อะไรที่เวลามีความสุขเนาะแต่เวลามีความทุกข์น่ะส่วนมากคนจะบ่ลงค่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ มันเป็นอะไรที่โลกหลอกลวงโลกโลกหลอกลวงค่ะเนี่ยพี่น้อง คือแบบว่าตื่นเถอะค่ะพี่น้องอยู่กับความเป็นจริงคันเฮาบ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีเงินเนาะค่ะบ่แม่นว่าคุณสิไปหาสามีฝรั่งสามีฝรั่งสิรวยสิมีเงินบ่แม่นได้ค่ะ น้อยอีหลีที่สิสิหาคนรวยๆได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเว้าซื่อๆซะ อย่าไปคิดว่าได้ผัวฝรั่งรวยรวยมีเงิน แม่นอยู่เงินเขามีค่ากว่าแต่ว่าเราก็ต้องทำงานเก็บเงินเก็บหยังมา เนาะ แต่ว่าของอันกับพ่อใหญ่เนี่ยเราสิใช้ชีวิตแบบว่า อ่า เวลาเฮ็ดงานเหนื่อยๆบางเทื่อเราก็ไปเที่ยวไปหยังเนาะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะแบบว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานเก็บเงินอย่างเดียวเราเที่ยวไปนำโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลาเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเฮ็ดงานไปนำเที่ยวไปนำเพราะว่า หมู่เราเฮ็ดงานอ่าเปิดบริษัทของเจ้าของแต่ว่าเวลาทำงานก็คือว่าทำจริงจังเนาะค่ะเพียงแค่ว่าเวลาทำงานน่ะเราบ่ได้เอามาลงวิดีโอซื่อๆเวลาเวลาเราไปท่องเที่ยวน่ะจั่งค่อยเราลงวิดีโอ คือแบบว่าบ่ทำงานอย่างเดียวค่ะต้องหาความสุขใส่เจ้าของนำเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ทอดไข่ย่าง มาเด้อคุณสามีไข่เจ้าแล้วแล้วนั่น โดนก็สิมาอีกแหละ ข้าได้ว่าได้ <laughs> เมียฝรั่ง เมียฝรั่งขี่จมขี่เว้า บ่แม่นเนาะค่ะ แล้วก็เป็นสาแฟนฝรั่งอ่ะ อ่าหมายถึงว่าเป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ ก็ต้องเฮ็ดโตให้ดีเนาะให้เขาไว้ใจเขาเชื่อใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถึงแฟนเฮาสิบ่ บ่มีเงินบ่รวยก็สร้างแต่ว่าเฮาก็แบบ ก็ ซื่อสัตย์ต่อเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันน่ะ อันบ่ได้เป็นคนเจ้าชู้เดะเวลาอันมีแฟนเนาะอันก็ กับคนใดกับคนนั้นนอกจากคันเฮาเลิกไปแล้วจั่งค่อยเฮามีใหม่ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ระหว่างที่เฮาอยู่นำกันน่ะเฮาก็เฮ็ดโตให้ดีที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าให้มันผิดพลาดที่เฮาให้มันผิดพลาดที่เขา อันคันเขาแบบว่า เออคันเขาบ่ดีจั่งค่อยเฮาไปเนาะพี่น้อง อย่าไปอยู่ เคยทนอยู่กับความทุกข์กับผู้ชายไทยมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยหลังจากนั้นคือว่าอันก็ว่า บัดนี้อันเคยมีฝรั่งอ่าแฟนฝรั่งคนหนึ่งล่ะเนาะก็เลิกกันไปละ คนสองสัญชาติอ่าสวิต ออสเตรเลียเนาะค่ะคนสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดครัวซองกัน เนี่ยเนี่ยไข่ มาเด้อคุณสามีมากินข้าวเด้อค่ะเด้อข้าวเช้าข้าวเช้า ข้าวเช้า มื้อนี้จ่มอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่าจักหน่อยต้องงานหนักเจองานหนักเนาะค่ะพี่น้อง ต้องออกไปก้นหญ้าปลูกปลูกแปลงเฮ็ดปลูกปลูกผักเนาะ ก้นแปลงปลูกผักเนาะ เดี๋ยวอันจะเอานี่ไปอุ่นให้นางก่อน อ่าไม่อ่าไม่พวกตู้อ่าอะไรนะเตาอบเฮาบ่ทันมีดอกค่ะพี่น้อง คือแบบว่าเฮาบ่ทันรู้อีกอย่างไฟเฮาก็บ่ทันพอเฮาก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ คือแบบเวลาจะกินของอบหยังก็ใส่หม้อใส่หยังแบบนี้เนาะค่ะใส่กระทะ แท้จริงเขาก็บอกว่า ซื้ออะไรนะ ซื้อแบบอ่า ซื้อแบบโอแบบนั้นก็ได้คือกันเนาะแต่ว่า เด้อดาเลมากินข้าวเด้อคุณสามีมากินข้าวเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอันกับบ่ทันได้มีโอกาสไปเมืองไปซื้อบ่เทื่อเนาะ นี่อันก็สิย่างขึ้นเตาไว้นี่ละค่ะ เครื่องมันเครื่อง เครื่องจังซี่เนาะเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็มีบักซีดาเดี๋ยว สีอันนั้น ตอกตอกบักซีดาให้นางนำเนาะน้ำเนาะ พาบักซีดาตอกตอก มาค่ะพี่น้องจะบอกให้ฟังฝรั่งบ่ได้รวยสุคนเด้อค่ะพี่น้องกันเฮาอยากมีอยากอยาก มีอยากหยังเฮาก็ต้องหาสร้างเนื้อสร้างโตนำนำกันเนาะค่ะพี่น้อง มันบักซีดา อันปลูกบ่ทันได้กินดอกอาจจะเป็นปีกว่าพู้นแหล้วค่อยสิได้กินอันก็บ่ฮู้คือกัน อ่าหรือว่าจั่งใดอันเอามาปลูกสามต้นละมึง เฮ็ดงานตากแดดหลายค่ะพี่น้อง น่ะ <laughs> แต่ก็สร้างมันเถาะอันบ่ได้บ่ worry เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันบ่ได้อ่า กังวลในเรื่องหน้าตาเพราะว่าอันเป็นคนง่ายๆสบายๆเนาะ คือไปข้างนอกก็แล้วแต่บางเทื่อก็แต่งหน้านิดๆหน่อยๆบางเทื่อก็บ่แต่งเลย ถ้า แต่งถ้าหยังถ้าลิปสติกลิปสติก คือเป็นคนง่ายๆสบายๆเนาะค่ะพี่น้อง คันฝรั่งมันสิมักมันก็สิมักให้เฮาเป็นเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง พยายามเป็นตัวเองให้ให้ให้มากที่สุดนะบ่แม่นว่าอ่า อ่ามีแฟนฝรั่งแล้วก็ ต้องแบบว่า เปลี่ยนตัวเองต้องแต่งตัวหรูหราโอ้โอ้หรือว่าต้องแต่งตัวตลอดเวลาอย่างแบบนี้เนาะบัดนี้โดนไปบ่แต่งตัวบัดนี้ฝรั่งมันบ่เข้าใจได้ว่าเออแต่ก่อนเธอคือ เธอคือแต่งตัวดีงามจังซั่นจังซี้เด้อ โดนไปอยู่นำกันคือแบบว่าบ่แต่งตัวปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้นะ แต่อันนะก็คือแต่แรกเลยอันก็ให้นางเห็นสภาพความเป็นจริงของเฮาเลยอะนะว่า ขี้ร้ายส่ำใดก็คันเธอยอมรับได้ก็ นิสัยคือกันเนาะ คันเฮานิสัยจั่งใดเฮาก็ อ่า ก็คือว่าเฮาก็ต้องเปิดเผยเขาแต่แรกเลยบ่แม่นว่าโดนไปสิเปลี่ยนนิสัยบ่แม่นเด้อค่ะการจะแบบเป็นคู่กันการสิอยู่นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า แต่แรกให้เฮาเห็นเลย จั่งค่อยเวลาโดนไป บ่แม่นว่าดีๆตอนแรกโดนไปก็สิเปลี่ยนนิสัยก็บ่แม่นบ่แม่นคือกันเด้อค่ะพี่น้อง บักสีดา มาเด้อ มากินข้าวเด้อค่ะลุงนิกเอ๋ย คุณสามีเอ๋ย โอ้ยจะบอกอย่างเนาะเมียฝรั่งพิมพ์ป่า <laughs> ไกลแล้วค่ะไกลสิไปละ บางมื้อเฮ็ดงานหลายอันทุ่มสองทุ่มกันนอก นอก นอกแดดค่ะเหนื่อยเนาะ เหนื่อยอีหลีค่ะพี่น้อง จะคิดถือคิดผิดดอกมาเฮ็ดงานก็ต้องปลูกผักปลูกต้นไม้ <laughs> แท้จริงเฮาซื้อเขากินมันก็บ่ได้เหนื่อยขนาดนี้แล้วค่ะ แต่ว่า ย้อนอยากกิน ย้อนแต่ว่าอยากกินของปลอดสารพิษนี่แหละค่ะพี่น้องเลย <laughs> ซื้อเขากินก็สิบบาทยี่สิบบาทละผักกำหนึ่งเนาะ ย้อนว่าอยากได้แบบนี้แหละก็เลยอ่ะ ก็เลยต้องปลูกเอง แต่ว่าก็ปลูกปลูกแบบ ปลูกเพื่อความแบบว่า เออแบบ เฮ็ดไว้เจ้าของอ่าอุ้ยนั่นดิล่ะพอโดนหลาย มาพ่อใหญ่มากินข้าว <laughs> คนซ่องไข่ ตรงนี้พ่อใหญ่สิกินพอนี่ เดี๋ยวคันนั่งบ่กินแต่ฉันกินเองเดี๋ยวจะโอะจะเอาไปย่างให้นั่งไหม นั่นติล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาถึงดาวบ่หูเรื่องข้าจะเว้า ครัวซองสามีใหม่อ่ะหูบ่ มาเด้อโอ้ยยังไงเนี่ยเอิ้นดูเนาะ ให้เอิ้นดูจังสิเองค่ะพี่น้อง เวลาสิกินก็ได้ อืม อาหารเช้าแบบง่ายๆ ขออนุญาตไปกินข้าวเช้ากันค่ะพี่น้องนี่ นี่ง่ายๆง่ายๆง่ายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดโคตรซ่องให้นางอีกอันหนึงนะคะเนาะ <laughs> ขออนุญาตไปกินข้าวละ แล้วเว้าไปหลายก็สิจมหลายเนาะค่ะจมหลายบ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ